ลาวกับเวียดนามก็แม่นร่วมมือกัน รอบด้าน รอบด้านเด้ ทั้งหมดเลย ร่วมมือกันทุกด้านเลย จั่งซั้นก็แม่นพี่น้องทางด้านการเมือง
สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี พี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยและก็พี่น้องทางฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกบ่ว่าสิเป็นทางยุโรปและก็ทางอเมริกานะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องผมกสิมา อ่าตอกย้ำนะครับ อ่าเปิด มุมมองนะครับทัศนคติของ อ่าคนในสปปลาวโดยเฉพาะ ลูกหลานพวกคอมมิวนิสต์ลาวนะครับที่เขามอง อาประเทศไทยเป็นยังไงนะครับเป็นเพื่อนบ้าน หรือนะครับเป็นคนอื่นคนไกลนะครับอันนี้คือมุมมองของคนในสปปลาวนะครับ อย่างที่ผมขึ้นต้นคลิปไว้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟัง จนจบนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับทุกคนนะครับ
มีคลิปหนึ่งข้อยได้เว้าว่าคนลาวกับคนไทยเป็นพี่น้องกัน ซึ่งก็มีหลายคนได้ให้คำ สนอกสนใจ เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาประกอบความคิดความเห็น หลายคนก็ว่าเออแม่นแล้วฮักแพงกันไว้ดีกว่าชังกัน แล้วก็มีจำนวนหลวงหลายที่มาเว้าเสียดเว้าสี บางคนก็มาคอมเมนต์ว่าอ้าว บ่แม่นเวียดบ่พี่น้องคนลาว ซึ่งข้อยอยากจะมาชี้แจงจั่งซี้ ที่ข้อยเว้าว่าคนลาวกับคนไทยหั้นเป็นพี่น้องกัน เพราะข้อยเห็นว่า ภาษา เว้าคือกัน รูปร่างหน้าตาก็ใกล้เคียงกัน ฮีตคองประเพณี วัฒนธรรม อาหารการกินใกล้เคียงกัน แล้วก็ดำรงชีวิตอยู่ในบริเวณเดียวกัน ข้อยก็เลยว่าเออ ต้องแม่นชนเผ่าเดียวกันมาจากจุดเดียวกันจุดกำเนิด สำหรับเวียดนามแม่นพี่น้องลาวบ่แม่น ทางด้านพี่น้องทางด้านที่เป็นชนเผ่าเดียวกันก็มีก็มีหลายชนเผ่าที่มาจากทางเวียดนามก็มีคนลาวแต่ว่าอันนั้นตั้งแต่สมัยโบราณพู้น แต่ว่าสมัยต่อมาสมัยใหม่นี้ ลาวกับเวียดนามก็เป็นพี่น้องกันทางด้านการเมือง มีแนวทางการเมืองอันเดียวกันพี่น้อง ซึ่งต่างฝ่ายก็ตั้ง สังคมนิยม จั่งซั้น จะเป็นพี่น้องกันทางด้านการเมือง ประชาชนเวียดนามกับประชาชนลาว เคียงบ่าเคียงไหล่กัน เพื่อต่อสู้กู้ชาติ ต้านผู้รุกราน จนว่าสามารถปลดปล่อยประเทศชาติ ทหารอาสาสมัครเวียดนามมา มาเสียสละชีวิตอยู่ลาวจำนวนหลวงหลาย เพื่อภารกิจ ต่อสู้ตีศัตรูที่มารุกรานลาว ก็เป็นพี่น้องกันทางด้านนี้แหละพี่น้อง แล้วก็จุดกำเนิดของพรรคประชาชนปฏิวัติลาว และพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม ก็แม่นมาจากจุดเดียวกัน จังซั่นเขาจึงเอิ้นว่าเป็นพี่น้องทางด้านการเมือง ลาวกับเวียดนามก็แม่นร่วมมือกัน รอบด้าน รอบด้านเลย ทั้งหมดเลย ร่วมมือกันทุกด้านเลย จังซั่นก็แม่นพี่น้องทางด้านการเมือง
ครับนี่ก็คือความชัดเจนนะครับทุกคนมุมมองและความคิด เขามองประเทศไทย นะครับที่จากที่พี่น้องฝั่งไทยเคยคิดมาตลอดนะครับ ตั้งแต่อดีตนะครับจนถึงปัจจุบันมองลาวเป็นเพื่อนบ้านเป็นบ้านพี่เมืองน้องนะครับเวลาเห็นประเทศลาว นะครับเกิดอุทกภัยลำบากนะครับก็ หยิบยื่นน้ำใจนะครับไปช่วยเหลือตลอดนะครับ แต่ในมุมมองของคนลาวเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับคนลาวเฉพาะนะครับโดยเฉพาะนะครับชนชั้นนำก็คือเจ้าหน้าที่รัฐหรือคนที่ทำงานในภาครัฐ นะครับเขาก็จะมองว่าไทยก็เป็นแค่ประเทศ ประเทศเพื่อนบ้านประเทศหนึ่งนะครับที่เคยอยู่แผ่นดินร่วมกัน มีภาษาวัฒนธรรมเหมือนกันอาหารการกินคล้ายๆกัน นะครับ แต่ถ้ามองเวียดนามนี่คือเป็น เป็นประเทศบ้านพี่เมืองน้องในปัจจุบัน ที่เดินต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันตั้งแต่ ไหนแต่ไรมาแล้วนะครับตั้งแต่หลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ก็คือ สี่สิบแปด ปีที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นด้านการเมืองนะครับ เขาเชื่อใจเวียดนามมากที่สุด นะครับเขาระแวงไทยตลอด นะครับเพราะว่าระบอบการปกครองมันต่างกัน นะครับเพราะฉะนั้นคือไม่แปลกนะครับปัญหาบางอย่างที่มันเกิดขึ้น ระหว่างไทยลาวนะครับ นะครับอย่างเช่นเราเคยพูดกันตลอดนะครับสมมุติว่าถ้าเป็นการที่แบบว่า สมมุติ ไทยกับเวียดนามมีปัญหากันเนี่ยคือเราไม่ต้องลุ้นนะครับ เราไม่ต้องลุ้นนะครับว่าลาวจะอยู่ข้างใครนะครับ เพราะทหารเวียดนามอยู่ในลาวก็อย่างที่เขาพูดในคลิปเนาะนะครับ อ่าเขาก็พูดในคลิปตลอดว่าทหารเวียดนามมาเสียสละนะครับเสียสละชีวิต นะครับในประเทศลาวจำนวนหลายนะครับพี่น้อง เสียสละชีวิตในแผ่นดินลาวจำนวน นะครับมากมายนะครับไม่สามารถที่จะทดแทนบุญคุณเวียดนามได้ อันนี้นี่คือพรรคประชาชนปฏิวัติลาวก็ กำเนิดหรือว่าเกิดขึ้น มาจากที่เดียวกันกับพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามนะครับ มันก็เลยทำให้เขามีความผูกพันผู้นำลาวยังตอกย้ำตลอดเวลาว่า เวียดนามคือเพื่อนร่วมรบ นะครับเคียงบ่าเคียงไหล่นะครับตายแทนกันได้ นะครับ อันนี้นี่คือในยุคปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นคือพี่น้องคนไทยนะครับ บางทีถ้าคำว่าพี่น้องไทยลาวนี่นะครับ เราต้องศึกษาเรียนรู้ให้มากขึ้นนะครับ อย่าให้ใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การเรียนประวัติศาสตร์ในฝั่งไทยฝั่งลาวมันไม่เหมือนกันนะครับ มุมมองความคิดคนไทยพี่น้องฝั่งไทยก็จะคิดตลอดว่าลาวคือเพื่อนบ้าน อ่า ลาวเป็นเพื่อนบ้าน บ้านพี่เมืองน้องช่วยเหลือนะครับ อืม แต่ฝั่งลาวเขาเรียนคนละตำรากันนะครับ เขาเรียนคนละตำรากัน เรียนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคือการที่ผมนำเสนอนะครับ หรือตีแผ่ให้พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหรือ เอฟ ซี ที่เขามาติดตามผม ผมต้องการความจริง ความจริงจะต้องเข้า เอ่อ จะต้องนำเสนอสู่สังคม โดยเฉพาะ เอฟ ซี พี่น้องสองฝั่งโขง คิดพิจารณาแยกแยะกันเอาเองนะครับทุกคน ผมไม่ได้ว่ามา เอ่อ สร้างข่าวขึ้นมา หรือมาใส่ร้ายป้ายสีรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวถึงผมจะไม่ชอบ แต่นี่คือเป็นคำพูดนะครับ คนที่อยู่ในสปปลาว เขาก็ชัดเจนนะครับ ทุกคนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ คนลาวทุกคนโดยเฉพาะคนที่ทำงานที่ประเทศไทยนั้นโอเคนะครับ นั่นคือเขายอมรับ เขาเชื่อมั่นนะครับ ในประเทศไทยรักประเทศไทยนะครับ แต่คนในที่ทำงานให้รัฐบาลเนี่ยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครชอบไทยเลยนะครับ เพราะเขาเรียนมาเขาก็ต้องเรียนมาจากไหน เขาก็ต้องจบจากเวียดนาม เขาก็ต้องจบจากรัสเซีย เขาก็ต้องจบจากจีนนะครับ เขาก็เขาก็ต้องมองไทยเป็นอื่นอยู่แล้ว มัน มัน มันอยาก จริงๆแล้วมันสำหรับผมนะ ผมอยากให้พี่น้องคนไทยนี่คือตาสว่างมากขึ้นนะครับ บางคนยังโลกสวยนะครับ อ่า โลกสวยว่าผมเนี่ยชอบโจมตีรัฐบาลลาวนะครับ อ่า ทำไมไม่รักผู้นำประเทศลาว บางคนยังมีนะนะครับ มา มาโจมตีผมนะ แต่เขาไม่รู้หรอกนะครับว่ารัฐบาลลาวเนี่ยโหดเหี้ยมขนาดไหน รัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวนะครับ แม้แต่คนลาวในประเทศลาวยังไม่กล้าพูดถึงผู้นำลาวเลย พูดแล้วก็หายตัว พูดแล้วก็ถูกจับนะครับ นั่นคือความโหดร้ายของรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาว เพราะฉะนั้นพวกคนลาวที่คิดต่างจากรัฐบาลเนี่ยคือเขาไม่ไว้ใจรัฐบาลลาวเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ในช่องวิถีคนสองฝั่งโขงพี่น้องฝากกดแชร์กดติดตามนำนะครับ สวัสดีครับ